สวัสดีครับ ผมนคเรศ เห็มสุขนะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปเพลง Folk Song เพลงหนึ่งให้ฟังนะครับ เป็นเพลงของวงไฮดรา ชื่อเพลงว่า ตัวปลอมนะครับ วงไฮดรา ก็คือเป็นวงดนตรีวงหนึ่งนะครับของไทยแนวป๊อปร็อกนะครับ มีสมาชิกประกอบด้วยคุณนครินทร์กิ่งศักดิ์หรือคุณป้างนะครับ แล้วก็คุณธนาลวสุดหรือคุณปอนนะครับ โดยคุณป้างจะเป็นคนแต่งคำร้อง และคุณปอน จะเป็นคนแต่งทำนองเพลงนะครับ วงไฮดราเป็นศิลปินในสังกัดค่ายนิธิทัศน์นะครับ และวงไฮดรา ก็ยังได้รับรางวัลสีสันอวอร์ด สาขาวงดนตรี หน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปี พ.ศ. 2535 นะครับ จากอัลบั้มชุดเดียวคืออัศเจรี ซึ่งใช้เวลาเตรียมตัวทำอัลบั้มนานถึง 5 ปีนะครับ เพลงตัวปลอม เป็นเพลงที่มีเนื้อหา เกี่ยวกับ คนคนหนึ่งซึ่ง มีความต้องการอยากจะเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าการใช้ชีวิตหรือว่าการมีคนรักแล้วก็ทำให้ ถูก ปรับเปลี่ยน ความเป็นตัวตนของตัวเองไปเพื่อเขานะครับ แล้วก็ ในความจริงซึ่ง จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามสังคมที่เขาไม่คุ้นชินอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ความต้องการเป็นตัวตนเป็นเอกลักษณ์ หรือว่าเป็นชีวิตเดิมของตัวเอง เป็น ชีวิต ที่เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองได้ ก็ เป็นความต้องการเป็นความปรารถนา ในเรื่องความเป็น ปัจเจกของทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามสังคม ซึ่งไม่คุ้นชินต่างๆมากมาย หรือว่า กฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่ไม่ สามารถปรับตัวเข้ากับ ในสังคมนั้นได้ ก็ ทำให้หวนคิดถึงความต้องการเป็นตัวเอง กับ ชีวิต ที่มีความสุขได้นะครับ เอาละครับเชิญฟังเพลงให้สนุกสนุกไปกับจังหวะของเพลงได้เลยครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเขา ไอ้ตัวจริงเรามันไม่เข้าที ต้องเป็นตัวปลอมต้องยอมโดนยอมตัวจริงที่มี หากเธอว่าดีก็ดีเชื่อเธอ แต่บางครั้งน้อยเนื้อต่ำ ใจ อยากกลับไปเป็นคนเหมือนเก่า อยากจะฟื้นเพื่อเขาแต่เราไม่เคยสุขใจ จะยอมทำตามตัวเธอทั้งที่ใจก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าแท้ๆข้างใน เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที่ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริง สิ่งที่สำคัญ ผ่านมาเนิ่นนานฉันยังสงสัย เกิดมีวันใดใจหมดเรี่ยวแรง ที่เคยยอมทนที่เคยสับสนมันมีเส้นแดง บทเรียนคงแพงหากเกินเส้นไป อยากให้รักและฉันข้างใน สิ่งนอกกายมองไปแค่ผ่าน อยากให้รักนั้นหวานบอกกันก็ยังไม่สาย ก็เกมที่เธอเป็นคนคิดค้นให้ทำผิดถูกยังไงชี้นิ้วนำเธอลองทำฉันสักคำ ไม่เคยมี อยากหลบไปเลยบางทีทุกครั้งที่เจอก็เปลี่ยนไปตามสังคมเธอเวลาชะเง้อตามเธอ เหนื่อยจะท้อใจ จะยอมทำตามตัวเธอทั้งที่ใจก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าแท้ๆข้างใน เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที่ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ ก็เกมที่เธอเป็นคนคิดค้นให้ทำ ผิดถูกยังไงชี้นิ้วนำเธอลองทำฉันสักคำ ไม่เคยมี อยากหลบไปเลยบางทีทุกครั้งที่เจอ ก็เปลี่ยนไปตามสังคมเธอ เวลาชะเง้อตามเธอ เหนื่อยจนท้อใจ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ เพลงนี้สนุกดีนะครับ เพลงนี้ผมก็เคย ได้ยินได้ฟังสมัยก่อน สมัยเรียนชั้นประถมศึกษาประมาณ ชั้นปีที่ 4 ที่ 5 เนี่ยครับ ก็เวลาเลิกเรียนนะครับ ก็จะมี รายการโทรทัศน์ ของ ค่ายนิติทัศน์นะครับ ซึ่งออกอากาศทางสถานีช่อง 11 นะครับ แล้วก็ตอนเลิกเรียน กลับมาก็จะมาเจอรายการเพลงนะครับ ซึ่งเป็นเพลงของค่ายนิติทัศน์นะครับ แล้วก็จำได้ว่ามีเพลงต่างๆเยอะนะครับ สมัยนั้นก็ชอบนะครับ แล้วก็นักเรียน ในสมัยนั้น ก็ชอบนะครับ ประมาณปี 2534 35 เนี่ยครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอ พักการ ให้ฟังคลิปเสียงเพลงโฟกซองเพลงตัวปลอมให้ฟังเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าถ้าผมมีอะไรจะเสนอให้ฟังอีก ผมก็จะทำคลิปเสียงแบบนี้ มาให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ